สถานีมวยปล้ำวันนี้เสนอตอน รวมเหตุการณ์ John Cena ร่างทองโชว์ฟอร์มขั้นเทพทำเอาทุกคนถึงกับอ้าปากค้าง ตบ AJ Styles คว้าแชมป์โลกสมัยที่ 16 เรื่องนี้เราทำคลิปเหตุการณ์นี้ไปหลายคลิปแล้ว ก็ไม่ต้องลงรายละเอียดมาก ย้อนกลับไปในปี 2016 AJ Styles กำลังท็อปฟอร์มสุดๆ ซึ่งก็เป็นแชมป์โลกตอนนั้นด้วย เรียกว่าเป็นร่างทองของพี่แกเลยก็ว่าได้ เจอใคร AJ เก็บได้หมด ซีน่าที่ว่าแน่ก็ยังเคยแพ้ AJ เลย แต่ว่าซีน่ายังข้องใจ แม้จะแพ้ แต่ตอนนั้นมันไม่มีอะไรเดิมพัน ซีน่าก็เลยขอแก้มือกับ AJ อีกสักครั้ง และคราวนี้มีแชมป์โลกเป็นเดิมพันอีกด้วย AJ จัดให้อยากเจอก็ให้เจอ ซึ่งเมื่อถึงวันเจอกันจริงๆ ซีน่าดันโชว์ฟอร์มขั้นสุดยอด แต่ AJ ก็ไม่น้อยหน้า ก็ต้านทานได้เรียกว่าแมตช์นี้ลุ้นกันแทบทุกวินาที แทบจะลืมหายใจกันเลย จนท้ายที่สุดซีน่าต้องใช้สุดยอดท่าไม้ตาย ใส่ท่า AA แบบม้วนตัวรวบขึ้นมา แล้วก็เอามาฟาดลงไปอย่างแรง แล้วก็จับกด AJ นับ 3 จนได้ คว้าแชมป์โลกสมัยที่ 16 มาครองได้สำเร็จ เหตุการณ์นั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่ตราตรึงใจจวบจนถึงปัจจุบัน ตบพระเอกยุค 2000 ย้อนกลับไปในศึกเรสเซิลเมเนียครั้งที่ 29 John Cena เจอกับเดอะร็อกเจ้าของแชมป์โลกณขณะนั้น ถือว่าเป็นแมตช์หยุดโลกเลยก็ว่าได้ นี่ถ้าโลกสามารถหยุดหมุนได้คงหยุดไปแล้ว นี่คือ 2 สุดยอดนักมวยปล้ำเบอร์ต้นๆของสมาคมที่โด่งดังกันคนละยุค เจอกันครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งสำคัญมาก ตอนเจอกันนี่แลกใส่ท่าไม้ตายกันอย่างเมามัน คิดท่าไม่ออกนึกถึงท่าไม้ตายเอาไว้ จนท้ายที่สุดซีน่าอึดถึกทนทานกว่าเดอะร็อกโดนท่าไม้ตายของเดอะร็อกกี่ครั้งก็เอาพี่ซีน่าลงไม่ได้ แต่ซีน่าขอใช้ท่าไม้ตายบ้างใส่ไปใส่มาเอ้าเดอะร็อกดันทนไม่ได้ซะงั้น โดนซีน่าจับกดแพ้ไปเลย ซึ่งทำให้แมตช์นั้นก็ถือว่าเป็นการส่งไม้ต่อยุคหนึ่งไปสู่ยุคหนึ่งเลยทีเดียว ปีนบันไดคว้าแชมป์โลกทั้งสองเส้น ย้อนกลับไปในศึก Money in the Bank ประจำปี 2014 John Cena ได้มีโอกาสเข้าร่วมแมตช์ไต่บันไดชิงแชมป์โลกที่ว่างอยู่ ตอนนั้นแชมป์โลกในสมาคม WWE มี 2 เส้นนะครับ แบ่งเป็นแชมป์โลก WWE และแชมป์โลก Heavyweight คล้ายๆกับปัจจุบันนี่แหละ แมตช์ไต่บันไดตอนนั้นก็มีตัวโหดๆทั้งนั้น มีอาเซียอัลเบโตเดเรโอ เบรไวแอต เซซาโร เคน แรนดี้ออตัน โรมันเรนส์ และเชมัส แต่โหดแค่ไหนก็ไม่ขนามือซีน่าหรอก ซีน่าเข้าโหมดร่างทอง อัดหนักอัดแหลก อัดใส่ทุกคนที่เข้ามาขวาง จับลากออตันลงมาจากบันได แล้วก็ฟาดเอเอทับใส่เคน และซีน่าก็ปีนไปหยิบเข็มขัดแชมป์โลกลงมา สุดยอดจริงๆ เหวี่ยงเอชลงมาจากที่สูง ย้อนกลับไปในศึก Unforgiven ประจำปี 2006 ซีน่าได้ชิงแชมป์โลก WWE กับเอชนักมวยปล้ำดาวร้ายแห่งยุค ร้ายแบบตะโกนว่าร้ายอ่ะ ตอนนั้นซีน่ามีโอกาสได้ชิงแชมป์โลก ซึ่งก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าชิงครั้งนี้ไม่ได้ ซีน่าจะถูกส่งตัวไปปล้ำที่ศึกสแมกดาวน์ซึ่งทำให้ซีน่าต้องเค้นฟอร์มของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด การต่อสู้ตอนนั้นทั้งสองก็ได้ยื้อแย่งกันอย่างสุดชีวิต แต่แล้วอยู่ๆซีน่าก็เปลี่ยนใจขึ้นมา ยังไม่เอาเข็มขัดซะงั้น แต่พุ่งเป้ามาจับเอส แล้วก็จับเอสใส่ AA ลงมาจากยอดบันไดที่โคตรจะสูง ฟาดลงมาใส่โต๊ะที่ซ้อนกัน2ชั้น เอสโดนแบบนี้ถึงกับตุยทันที หลับยาวไม่รู้กี่วันกว่าจะฟื้น จากนั้นซีน่าก็ปีนไปหยิบเข็มขัดแชมป์โลกลงมาแบบสบายสบาย ปราบสัตว์ประหลาดอูมากาและเกรคาลี นอกจากจะปราบวายร้ายไปแล้ว ซีน่ายังเคยปราบสัตว์ประหลาดได้อีกด้วย คนหนึ่งก็ยักษ์ใหญ่จากอินเดีย เก่งนักเหลือไหนจ๋า เดี๋ยวอีนี่จะตบให้แบนเป็นแผ่นโรตีเลย อีกคนหนึ่งก็คือเจ้ารถไถจากซามัว อูมากา เมียวเมียวเมียว แปลเป็นภาษาคนว่า กูจะอัดมึงให้เละเลย แมตช์นี้เป็นแมตช์สามเศร้าชิงแชมป์โลก แต่ซีน่าก็ไม่เคยหวั่น ปราบทั้งบังทั้งเหมียวได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ซีน่าอัดอุมากาจนกระเด็นตกเวที ก่อนที่จะโชว์พลังแบกเกรคาลีมาใส่ท่า AA ฟาดลงไปแล้วก็จับกดจนเอาชนะลงไปได้ป้องกันแชมป์โลกของเขาได้อีกครั้ง เอาชนะจอมอสูรกายครั้งแรกในศึกใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าพูดถึงคู่แข่งในวงการมวยปล้ำที่เติบโตในยุคใกล้ๆกัน นอกจาก John Cena กับแรนดี้ออร์ตันแล้วยังมีบร็อกเลสเนอร์อีกคน ซึ่งบล็อกในตอนนั้นก็ประสบความสำเร็จมากกว่า John Cena ในช่วงแรกๆ ตอนนั้นซีน่าเจอกับบล็อกทีไรแพ้ตลอด จนเวลาผ่านไปบล็อกได้ออกจาก WWE นานถึง 8 ปีเต็ม และพอเจ้าตัวกลับมาอีกครั้ง ก็ขอเจอกับ John Cena เลย 8 ปีแล้วสินะ เอ็งก็ยังหัวเกรียนเหมือนเดิม เอ็งมาเป็นคู่มือกับฉันหน่อยสิ โดนท้าแบบนี้มีหรือซีน่าจะยอม ตอนนั้นซีน่าก็ได้ฟาร์มเก็บเกี่ยวประสบการณ์จนมีฝีมือที่ทัดเทียมกับบล็อกแล้ว ซึ่งทั้งคู่ได้เจอกันในศึก Extreme Rules ประจำปี 2012 การเจอกันต่างฝ่ายต่างสู้กันได้อย่างสูสี สู้กันอย่างไม่มีใครยอมกัน หมัดต่อหมัดกำลังปะทะกำลัง ภูเขานี่แทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆอ่ะเป็นทั้งสองเข้าปะทะกำลังกันอ่ะ จนท้ายที่สุดซีน่าโชว์ร่างทอง เอาโซ่มาพันมือแล้วต่อยใส่บล็อก จากนั้นก็มาจับใส่ AA ฟาดลงไปกับบันไดเหล็ก แล้วก็จับกดนับ 3 ลงไปได้ ซีน่าคว่ำบล็อกลงไปได้เป็นครั้งแรก ปราบควายธนูบ๊อบบี้แลสลีย์ ย้อนกลับไปในปี 2007 มีนักมวยปล้ำคนหนึ่งนามว่าสิงห์คะนองนาบ๊อบบี้แลชลีย์ เป็นนักมวยปล้ำผู้ที่แข็งแกร่งมากๆและยากที่จะหาใครมาหยุดได้ วันหนึ่งสิงห์คะนองนาได้มีโอกาสท้าชิงแชมป์โลกของ John Cena ไอหัวเกรียนวันนี้แหละเอ็งจะต้องเสียแชมป์ให้กับไอ้ฉันแน่ๆ ถ้าอยากได้ก็เข้ามาเลยสู้ ว่าแล้วทั้งคู่ก็ได้เจอกันในศึกใหญ่ The Great American Bash การต่อสู้ในตอนนั้นซีน่าเป็นรองในด้านพละกำลังมาก สิงห์คะนองนาช่างแข็งแกร่งจริงๆซีน่าลังโชว์ร่างทองต้องงัดสุดยอดท่าไม้ตายขึ้นมาโดยจับบ๊อบบี้แลชลีย์ขึ้นมาแบกและจับโยนลงไปจากเชือกเส้นบนสุดสิงห์คะนองนาโดนทุ่มกระแทกพื้นเสียงดังกังวานดังขนาดที่อยู่ประเทศไทยยังได้ยินเสียงนี้คิดดู สุดท้ายแล้วสิงห์คะนองนาก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับ John Cena บุกลุยเดี่ยว ในแมตช์ประเพณีของศึก Royal Rumble ประจำปี 2013 John Cena ออกมาเป็นคนที่ 19 ซึ่งนักมวยปล้ำที่อยู่บนเวทีในตอนนั้นก็ได้ต้อนรับอย่างดีพร้อมจะแจกหมัดแจกตีนให้กับ John Cena แต่ละคนนี่ที่ยืนอยู่นี่ซีน่านับได้ราวๆ 5-6 คนที่พร้อมจะเข้ามารุม พร้อมจะต้อนรับซีน่าตั้งแต่แรกแต่มีหรือที่ซีน่าจะกลัวด้วยความเทพพี่แกก็เลยเปิดโหมดร่างทองตั้งแต่แรกวิ่งพรวดเข้าไปฟัดกับข้างบนเลยจ้วงหมัดแบบปิดตาสาวเอาสาวเอาทำเอาแก๊งหมาหมู่ถึงกับกระจายแต่ตอนนั้นยังไม่พอซีน่ายังโยนคู่ต่อสู้ออกไม่ได้อีกและยังไม่พอแค่นั้นพี่แกยังคงยืนหยัดจนกลายเป็นผู้ชนะใน Royal Rumble ครั้งนั้นไปได้อีกด้วยเทพสุดๆไปเลย และทั้งหมดก็คือรวมมิตรเหตุการณ์ John Cena ร่างทองโชว์ฟอร์มขั้นเทพ ซึ่งแน่นอนยังมีอีกหลายเหตุการณ์เลยที่เรายังไม่เอ่ยถึงโดยเฉพาะช่วงปี 2007 เนี่ยเรียกว่าเป็นปีทองของพี่แกเลยจริงๆซึ่งหากเสียงตอบรับดีหรือมียอดไลค์เกิน 500 ไลค์เมื่อไหร่สถานีมวยปล้ำจะเอามาทำภาคต่อทันที แต่สำหรับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เพื่อให้เรารับรู้กันหน่อยว่าชอบคลิปแนวนี้กันไหม และกดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดจานดับหรือรวมมิตรเหตุการณ์สนุกๆแบบนี้ในทุกสัปดาห์ ขอบคุณทุกๆคนที่การสนับสนุนเราในช่องทางต่างๆและเข้ามารับชมคลิปตัวนี้จนจบ สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบใหม่คลิปตัวต่อไปสวัสดีครับ